โชว์ชุดที่สองนี่ครับ ผมขอบอกเลยว่า ยิ่งกว่านี้อีกครับ
ยิ่งกว่านี้อีกเหรอ
โอ้โห อยากจะให้สังเกตท่าทาง ของน้องที่จะออกมาโชว์นี่ครับ เพราะว่าน้ำเสียงของเขาเนี่ยโอ้โหดีดีดีมากเลยผมบอกให้เนี่ย น้ำเสียงเขาโอ้โหเลย เอาจริงๆดูกันเองแล้วกันพบกับคุณนันครับเชิญครับ
เอาใจ อายจึงลืมน้อง ลืมสาวน้ำพองคนอีสานที่เคยสัญญา ที่ลืมหมดแล้ว ความรักที่ให้น้องมา ไปลงสาวกุมภาวา มีนานละบ่มาแต่งงาน
สวัสดีครับ
โอ้ยเป็นไปได้ยังไงนี่
สุดยอดมาก เพราะว่าน้องนันเนี่ย
น้องดีๆไปด้วย
เสียงเหมือนมากถ้าผมไม่เห็นไม่เห็นตัวนะนึกว่าคุณจินตหรามายืนร้องเลยอะ
เสียงดีมาก
เสียงดีกว่าอีก
เออลองพูดแบบพี่จินตหราเวลาแบบออกคอนเสิร์ตแบบทักทายแฟนเพลงเนี่ย
ค่ะสวัสดีเด้อค่ะพี่พ่อแม่พี่น้องค่ะอันมินิจินเสียงบ่ค่อยดีเด้อค่ะเป็นหวัดนะคะอัน
โอ้เสียงไม่ดี
ค่ะหวัดลงคอนะคะ
ชอบมาก
เก่งมาก
น่ารักมาก
รู้สึกไงครับพี่จินครับกับน้องน้องนัน
ป๊าบนี่ตอบว่านาเสือ ป๊าดถ้าว่าเห็นตัวจริงก็นึกว่าเป็นเออถ้าว่าเห็นคนก็นึกว่าเป็นตัวจริงก็ว่าค่ะเสียงดีแล้วก็เสียงดีกว่าพี่จินจริงๆเลยนะคะทำไมถึงทำได้คะสาวน้ำพองนี่เป็นเพลงที่จินชอบมากค่ะ ร้องได้เยี่ยมจริงๆเลยค่ะยอมรับจริงๆเลย
เสียงดีเสียงดีมากอยากจะรู้ว่ากินอะไรไปครับ อีกคนคนนี้ครับผมเขาบอกเลยว่าเป็นความบ่งบอกถึงชีวิตของหมอลำนะครับ เรียบเรียงถ่ายทอดผ่านบทเพลงอย่างไพเราะ ไพเราะขนาดไหนอยากรู้ไหมครับ
อยากรู้ครับ
น้องนันครับ
เชิญน้องนัน
มาถ่ายทอดความรู้สึก ของหมอลำครับผม
อืม
เชิญน้องนันครับผม
น้องนัน
นี่
มาน้องนันมาแล้ว น้องนันจะร้องเพลงอะไรจ๊ะ
ชีวิตหมอลำครับ
ชีวิต
ชีวิตหมอลำนี่เป็นเพลงที่เต็งชอบหรือเป็นเพลงที่พี่จินชอบ
ผมชอบด้วยพี่จินชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
ชอบครับ
มันเป็นชีวิตของพี่เอง
อ๋อเป็นเพลงที่ตรงกับชีวิตของพี่จินเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าการเต้นกินลำกินการที่นอนไม่เป็นเวล่ำเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันจะอยู่ในเนื้อเพลงเพลงนี้ค่ะ
โอ้ยถ้างั้นคงต้องรีบไปฟังแล้ว
เต้นกินลำกินไง
โอ้
นะน้องนันตั้งใจเลือกเพลงนี้มามอบให้กับคุณจินเลยนะครับเพื่อร้องคู่กันในวันนี้นะครับอ้าวมอบเวทีให้ดีกว่าครับเชิญครับ
ขอเชิญ
ชีวิตหมอลำต้องจำสู้ทนเกิดมาใครเสียงเลี้ยงตนมีใครสนและมาเมตตา ร้อนแรมไปเรื่อยหานอนตามวัดตามว่าเสียงแหบก็มีปัญหา เกิดมาเต้นกินรำกิน
ชีวิตหมอลำ กำบันดาล วอนท่านสงสารเมตตานึกว่าเอาบุญ มาลัยพวงน้อยพร้อมด้วยรอยยิ้มละมุน เปรียบเหมือนน้ำทิพย์เพิ่มพูน บุญคุณแทนไม่เคยเลย
เยี่ยมมาก
โอ้ยแอนมีบม
ประทับใจมาก
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เป็นเพลงที่มีความหมายดีมากนะครับ
เนาะ
ครับผมบ่งบอกให้รู้เลยว่าชีวิตหมอลำไม่ใช่สบายนะฮะ
เพลงเพราะมาก
ครับผม
ลำบากมากนะครับต้องนอนตามวัดตามวาเนี่ย
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเวลาที่เสียงแหบก็มีปัญหาฝนตกก็มีปัญหาบางครั้งร้องไป
อืม จะร้องไห้ผมเข้าใจครับ
<laughs> ค่ะอุปสรรคทุกสิ่งอย่าง
ครับผมก็เป็นเพลงที่บอกถึงชีวิตของหมอลำซึ่งแทนตัวคุณจินได้ดีทีเดียวนะครับผม
ใช่ค่ะ เอาละค่ะตอน